สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lollipop Crochet นะคะ ในวันนี้บีก็จะมีเทคนิคนะคะ เกี่ยวกับการถักโครเชต์นะคะ ก็จะเป็นการถักให้ตัวของขอบของงานถักนะคะ ด้วยลาย T นะคะ แล้วก็ลาย F มันออกมาสวยมากขึ้นนะคะ ก็เปรียบเทียบกันดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นชิ้นที่เราถักปกตินะคะ ขอบของงานจะออกมามีช่องว่างนะคะ แล้วก็เป็นดูเป็นหยักนะคะ เป็นตะปุ่มตะป่ำชัดเจนนะคะ กับชิ้นนี้นะคะที่ใช้เทคนิคง่ายๆนะคะ ก็จะได้งานที่ขอบดูเรียบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีช่องว่างที่ใหญ่นะคะ ที่ด้านข้างแบบนี้มาดูเทคนิคกันค่ะ ปกติการถักลาย T หรือว่าลาย F นะคะ เราก็จะได้เรียนกันมาว่าเราจะถักโซ่เริ่มต้นแถวก่อนใช่ไหมคะ อย่างอันนี้เป็นลาย T ก็จะถักโซ่เริ่มต้นแถวคือโซ่สอง แล้วจากนั้นจะข้ามช่องแรกไป เพราะว่าจะนับตัวของโซ่เริ่มต้นแถวเป็นหลักแรก แล้วก็เริ่มถักในช่องที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักพื้นฐานของการถักลาย ลาย T หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ แต่ว่าการถักวิธีนี้นะคะ มันจะทำให้เวลาที่เราถักแถวต่อๆไป พอมีการแทงเข็ม พอมีการแทงเข็มลงไปนะคะ ตรงตัวของโซ่บนสุดเพื่อถักแถวต่อไปนะคะ มันจะเกิดช่องว่างนะคะ แบบนี้ ก็จะทำให้ดูเป็นช่องนะคะ ชัดเจนเลย แล้วเราก็ต้องมาถักลายริมด้านข้างนะคะ เพื่อจะปิดตัวของช่องตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคนะคะ ที่จะถักให้ขอบของงานนะคะ ออกมาเรียบตรงแล้วก็ไม่มีช่องว่างแบบนี้นะคะ ก็จากที่ตรงนี้ถักโซ่เริ่มต้นแถวเป็นโซ่สองนะคะ ถ้าเป็นลาย T เราจะเปลี่ยนนะคะ เป็นถักโซ่เริ่มต้นแถวแค่หนึ่งโซ่นะคะ ก็พลิกงานแล้วก็ถักหนึ่งโซ่ แล้วจากนั้นจะถักลาย T ลงในช่องแรกเลยนะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหลักแรกเลยสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็ถักต่อๆไปให้ครบแถวเลย ค่ะ แล้วก็ลองอีกครั้งนะคะ ด้วยลาย T หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ พลิกงานถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นก็ถักลาย T ในช่องแรกเลย แบบนี้นะคะ การถักด้วยวิธีนี้นะคะ ก็จะไม่เกิดช่องว่างเหมือนกับตัวของวิธีปกตินะคะ ที่จะมีช่องว่างแบบนี้ แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะก็แทงลงตรงนี้เลย ก็คือเป็นหลักแรกที่เราถักไปนะคะโดยที่ไม่ต้องแทงลงบนโซ่บนสุดเหมือนกับการถักปกติตรงนี้ก็จะหาหลักสุดท้ายได้ง่ายกว่านะคะ สำหรับมือใหม่นะคะถ้าหาตัวของหลักแรกหลักสุดท้ายในการถักได้ยากก็แนะนำนะคะว่าพอเราเริ่มต้นถักนะคะพอเราถักหลักแรกเสร็จแล้วเราก็เอาพวกเข็มกัดห่วงไหมพรมนะคะมาเกี่ยวที่ตัวของหลักแรกไว้เราจะได้รู้ว่าตัวนี้เป็นหลักแรกนะคะแล้วก็จะรู้ว่าแถวต่อไปเราจะแทงเข็มลงตรงไหนก็จะง่ายไม่หลงนะคะ ขอบของงานของเราก็จะออกมาดูดีนะคะกว่า ตัวของการถักแบบปกติ ตรงนี้ จะเป็นช่วงที่ถักด้วยลาย T เหมือนกันนะคะ ไม่มีช่องว่าง ตรงด้านข้างเลยนะคะเปรียบเทียบกันตรงนี้จะมีช่องว่าง ทีนี้มาลองดูลาย F บ้างนะคะลาย F ก็คือปกติเราจะเริ่มนะคะด้วยโซ่สาม พลิกงานแล้วก็จะข้ามช่องแรกไปเพราะว่าจะนับตัวนี้เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ถักลาย F ในช่องที่สองมันก็จะเกิดช่องว่าง นะคะแบบนี้ ช่องว่างที่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะอยากให้มันออกมาแน่นแบบนี้นะคะเหมือนกับหลักอื่นๆก็วิธีเหมือนคล้ายๆกับการถักลาย T หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะก็คือเปลี่ยนจากที่ตรงนี้ถัก ปกติเริ่มด้วยโซ่สามก็เปลี่ยนเป็นโซ่สองนะคะ แล้วจากนั้นก็เริ่มถักในหลักแรกเลยโดยที่ตัวโซ่ตรงนี้ไม่ต้องนับเป็นหลักแรกนะคะ ก็ถักลาย F ลงไปในช่องแรกเลย แล้วที่เหลือก็ถักต่อนะคะ นี้นะคะมาลองอีกแถวหนึ่งนะคะ มาลองอีกครั้งนะคะก็เริ่มต้นแถวตรงนี้จะถักโซ่ก่อนแล้วค่อยพลิกงานหรือว่าจะพลิกงานก่อนแล้วก็ถักโซ่ก็ได้นะคะไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็ ถักโซ่สองแล้วก็ถัก F ในช่องแรกเลยก็คือตรงนี้ แค่นี้เราก็จะได้การถัก ขอบของงานที่เรียบตรงไม่มีช่องว่างที่ด้านข้างนะคะ ของลายถักลาย T แล้วก็ลาย F แล้วนะคะ เปรียบเทียบกับวิธีปกตินะคะค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกับเทคนิคง่ายๆในการถักลาย F แล้วก็ลาย T ให้ขอบด้านข้างออกมาสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็แชร์ด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้มีขอโปรโมตตัวของกลุ่มโครเชต์นะคะที่บีได้เปิดไว้เป็นกลุ่มปิดนะคะชื่อว่าโครเชต์สามร้อยหกสิบหรือว่าโครเชต์สามหกศูนย์นะคะก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้พูดคุยสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการถักโครเชต์นะคะแล้วก็จะมีคลิปสอนเทคนิคการถักโครเชต์ไว้ในตัวของกลุ่มด้วยนะคะยังไงก็เข้าไปจอยกลุ่มกันเยอะๆนะคะก็วันนี้บีขอตัวแค่นี้ค่ะโครเชต์ใครๆก็ทำได้สวัสดีค่ะ